EP นี้มาอิ่มชิมช็อปนะครับ <laughs> กองทัพเดินด้วยท้อง ก็ มีพันไม้มีผลิตภัณฑ์ ทางด้านการเกษตรเนาะแต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องมีของกินของอร่อยด้วยนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ เกษตรแปรรูปมันน่าจะต้องมีเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ หมึก นะครับ อ๋อซื้อแล้วมานั่งกินตรงนี้นะครับ ซื้อแล้วมีจุดนั่งกินด้วย ไส้อั่ว มางานเกษตรมาเจียงใหม่ มางานแม่โจ้ก็ต้องได้กิน กับข้าวเมืองตัวมาตังเหนือแล้วนะครับ มีไส้อั่วตัว อันนี้ธกส.อันนี้เป็นบูธของธกส.
เขาก็มีโปรโมชั่นอยู่เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ค่ะในส่วนของ
ถ้ามาโซนนี้จะร้อนนะครับ
ค่ะเพียงแค่คุณลูกค้านะคะช้อปปิ้งค่ะในสินค้า GPSC ของเรานะตอนหนึ่งใบเสร็จค่ะ ก็สามารถรับสิทธิ์วิเคราะห์เบอร์มงคลแบบฟรีๆเลยนะ ไม่ต้องเสีย
ถ้ากลางคืนน่า
ใช่แล้วค่ะและนอกจากนี้ค่ะวันนี้คุณลูกค้าเปิดเบอร์กับทาง
จะน่านั่งหน่อยนะครับ
True dtac นะคะ
มันน่าโซนนี้น่าจะเหมาะกับการ
จะได้รับของสัมมนาคุณมากมายอีกด้วยใช่แล้วค่ะ
เดินช่วงตอนกลางคืน
หรือว่าท่านไหนนะที่อยากจะได้อินเทอร์เน็ตบ้านเนาะเราก็มีมาให้เช่นเดียวกันค่ะนี่มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยหรือว่าอยากจะได้ในส่วนของโทรศัพท์ใหม่นะคะก็
แดดร่มเป็นต้นไปมากกว่าเนาะ เห็นไหมมี ผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูปนะครับ อันนี้มิตรผล
เราก็มีมาให้เช่นเดียวกันค่ะสอบถามพี่ๆทีมงานของเราได้เลยเนี่ยที่บูธ
ปุ๋ย
True dtac 5G นั่นเองค่ะสำหรับตอนนี้ขอบคุณนะพี่ค่ะ
CP ด้านนู้นเบทาโกรนะครับ
ขอบพระคุณมาก
นี่
ๆ เลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านนี้บ้างนะคะคุณลูกค้าช่วงเที่ยงๆแบบนี้หิวข้าวแล้วค่ะ
ต่อไป ค่ะ นี่เลย ค่ะ ค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบูธเชสเตอร์ใช่แล้วค่ะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคุณขา
ของนะครับผมข้าวกะเพราไข่คลุกนะฮะสูตรโบราณเลยนะฮะคุณจะได้เป็นแพ็คใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมเวฟนะครับผมบริการอุ่นฟรีนะครับผมเขาเรียกว่า1กล่องเนี่ยทานอิ่มได้เลยนะครับเพราะว่าทางเบทาโกของเราให้ปริมาณที่เยอะมากๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลย ราคาสุดพิเศษ3แพ็ค100นะฮะหรือว่าจะเป็นเมนูต่างๆนะฮะบะหมี่ไก่ฮ่องเต้นะฮะใครที่อยากได้รสชาติแบบฮ่องกงนะฮะผมเรียกว่าสูตรจีนๆหน่อยละกันนะฮะชอบทานเมนูเส้นก็สามารถทำเมนูนี้ไปลองรับประทานกันได้นะฮะคุณน้อง
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะนอกจากเมนูส่วนของข้าวกะเพราไก่คลุกโบราณแล้วก็บะหมี่ไก่ฮ่องเต้แล้วเราก็ยังมีรายการที่เป็นเมนูและรสชาติแบบไทยๆนะคะ
อันนั้นก็เป็นรถคูโบต้านะครับ นี่เป็นปุ๋ย ครับ ก็ สิ้นสุดตรง นี้ อ๋อ ครับ เป็นสินค้าเกษตรอินทรีย์ของมอแม่โจ้ครับ เนี่ยครับก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็มากรุงไทย แล้วก็เบทาโก CP นะครับ แล้วก็ถ้าอ้อมไปตรงขวามือด้านนู้นของ สนามกีฬากลาง
ตอนนี้เราได้นำไปจัดอยู่ตรงโซนด้านหน้าแล้วนะฮะสำหรับเมนูนาทีทองนะฮะสินค้านาทีทองต่างๆนะฮะบอกได้เลยมีเขาเรียกว่าช่วงเวลาจำกัดนะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะฮะโดยเฉพาะเมนูข้าวกล่องต่างๆนะฮะ3แพ็ค100
ใช่ไหม สนามกีฬากลาง สนามอะไรนะอินทนินนะครับ เลี้ยวไปทางด้านขวามือ ก็จะเป็น โซนขายอาหาร นะครับ
บาทนะฮะ3แพ็ค100
ค่ะ
บาทเน้นย้ำอีกสักรอบนะฮะตกเฉลี่ยแล้วกล่องละ30 กว่าบาทเท่านั้นเอง30 ต้นๆนะฮะ
อ๋อ สนามกีฬากลางของเขาชื่อว่าสนามอินทนินแม่โจ้นะครับ
ของเราค่ะอยากจะแบบว่าได้ความเผ็ดร้อนนะเราก็มีในส่วนของนี่เลยค่ะซอสหม่าล่าจัดจ้านนี้ชิ้นละ 39 บาทเท่านั้นเองค่ะน้องฟาง
ใช่แล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะสามารถที่จะคละกันได้ด้วยนะ3ชิ้นในราคา100 บาทเท่านั้น และนอกจากนี้เขาก็ยังมีเมนูอื่นๆนะคะคุณลูกค้าค่ะพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าเลย
ใช่ค่ะ นี่
ไม่ว่าจะเป็นนี่เลย signature ของเขาค่ะสำหรับ
ใช่แล้ว
เนี่ยนะครับผมจอดรถใต้ศูนย์กีฬานันทนาการ
ไก่ย่าง มีทั้งแบบเต็มตัวและครึ่งตัวด้วย
มอแม่โจ้เนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะหรือว่าจะเป็นในส่วนของนี้เลยไก่ทอดน้ำปลาค่ะหรือว่าจะเป็นในส่วนของนี่เลยเกี๊ยวซ่าก็ดีนะคะปลามอนชีสเราก็มีหรือว่าจะเป็นเบอร์เกอร์ไก่เบอร์เกอร์ปลานะเราก็มีมาให้ด้วยหรือว่าจะเป็นไส้กรอกชีสเราก็มีมาให้แล้วก็ยังมีในส่วนของนี่เลยค่ะไก่พับสาหร่ายนะคะนี
นะ ตรงนู้นนะครับ จอดรถตรงนั้นร่มดี ขับรถเข้าซอย ประตูด้านข้าง ปั๊มปตท.นะครับ PTT ขับตรงเข้ามาแล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็ขับมา
่
โอ้โหเรียกได้ว่ามีกันมามากมายคุณลูกค้าสามารถเลือกสรรรับประทานในช่วงเที่ยงๆแบบนี้ได้เลยเรามีที่นั่งให้บริการคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ
เรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาที่ อาคาร ที่ว่าเนี่ยนะครับ ด้านใต้มีที่จอดรถ แบบนี้แล้วก็เดิ
เครื่องดื่มอีกมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโค้กหรือน้ำเปล่านะคุณลูกค้าทางด้านนี้เลยกับบูธ
นทะลุ นะครับเดินทะลุโซนอาหาร ทางขวามือเนี่ยโซนอาหาร นะครับ
ไก่
ไก่
ก็จะ
ย่าง
ย่างห้าดาวของ
มาถึงงาน
ค่ะ
เรานี่
เกษตรแม่โจ้
ส่วนบูธต่อไปของเราค่ะเป็นนี่เลย
ที่เขาขายพันไม้ที่ผมถ่าย EP 1 EP 2 ไปนะครับ
สตาร์คอฟฟี่นั่นเองนะคะท่านไหนที่รู้สึกว่าอยากได้นะเครื่องดื่มที่มันชุ่มฉ่ำชื่นใจนะแนะนำนี่เลยค่ะ
เดินแบบ ไม่ไกล ใครที่เป็นแบบว่า
บูธนี้เลยนะสตาร์คอฟฟี่ของเรานั่นเองค่ะ
กระดูกทับเส้นเดิน ไม่ได้ไกลนะครับเดินมาทางด้านนี้ก็ สะดวกดีถ้าเกิดเข้าไป จอดด้านในอาจจะเดินลำบากแล้วก็ ไม่ผ่านอะไรอันนี้ผ่าน อาหารการกินมันก็ มีกำลังใจในการเดิน <laughs> มีอะไรกินบ้าง เยอะแยะเลย ป้ายใหญ่เจ้าดัง เนาะ ของกินเยอะมาก มียำ น่ากิน ปลาส้มก็มี โอ้ของกินเยอะมากนะครับ ซอยนี้ โซนนี้ กินเยอะ
ไปกันก่อนนะเจ้าชิ้นหนึ่งหน่อย10 บาทจ้า
อ๋อตรงนี้มีจุด พักและรับประทานอาหารก็คือซื้อมาแล้วก็ บริเวณเต็นท์นี้เข้าไปนั่งกินได้นะครับ มีอีกจุดหนึ่ง อยู่ทางด้านนี้ ซื้อแล้วเข้าไปนั่งกิน ก็สะดวกดีนะครับ บางคนไม่สะดวก เดินด้วยกินด้วยก็เข้าไปนั่งกิน อาหารเกาหลี โอเคนะครับ ก็งานเกษตรแม่โจ้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ แล้วปะกันใหม่คลิปหน้าครับ